เอา
และแล้วนายธงชัยกินเที่ยวแบบสบาย ก็น็อก
ห้องน้ำเดินไปทางไหน
ครับ
มา อธิบายมาถูก เข้าห้องน้ำก่อนปวดเดียว
นี่ดาว TikTok ดาว TikTok
สวัสดีค่ะ ย่าง ไก่จ้าเกาจี้ข้าวดาวจ้า
เข้าดาว
จ้า
เต้นเต้นเต้นอะไรไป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  เดี๋ยวย่าทำอะไร
ปิ้นไก่ค่ะ ปีนไก่ค่ะ
วันนี้เขาดาว
สวัสดีจ้า มาข้าวดาวจ้ามือนี้มาข้าวดาว
เข้าดาว
ชนแก้วค่ะชนแก้ว
เบิร์ดแก้วเด้
วัฒนเมาด้วยนี่
สุดซอยนะครับ
แม่ล้างหน่อยแม่
โอ้น้ำเมาด้วยนี่
เอาแล้ว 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 แม่ล้าง
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ซอยหน่อยสุดซอยหน่อย
มีความสุขมากๆนะคะ
ครับ เดี๋ยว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 
ไม่ว่าจะโอ้ยแล้วน้ำตาลน้ำตาลสวัสดีจ้า สวัสดีปีเก่าค่ะ
ซอยหน่อย สุดซอยหน่อยสุดซอยหน่อย
โอ้สุดซอยยังไม่ได้ค่ะ
มันเป็นยังไง
เร็วเร็วเร็วจวดจวดจวด
ใจจวดโอ้ หมดแก้วหมดแก้ว
จวด จวด
หมดทำไม
หมดเลยหมดหมดแม่เอมาแม่
เอางั้นนะเอ้ยเอมาเลย
มา เลยมาเร็ว
เร็วเร็วหมดแก้วเร็ว
ลาด้วยลาด้วย น้องบอลมา
บัวมาบัวมา
อาชนลงมาหมดแก้วเลยหมดแก้วหมดแก้ว
ตา
ยาย่าก็หมดแก้วนะ
อ้าวเร็ว
สวัสดีค่ะ
หมดแก้วชุน หมดแก้วปีใหม่ค่ะ
สุดซอยครับสวัสดี FC หน่อยครับ
เอาสบายดี
สบายดี
สบายดีบ่าวเสียงขวางมาอีกแล้วมื้อนี้เนาะ อันนั้น
สวัสดีผู้ติดตาม
มื้อนี้มื้อที่สองเนาะค่ำที่สองเนาะเจ้า อันเอายกจอกก่อนมาได้นะ
เอายกจอกครับยกจอก
ยกจอกยกจอกเด้อโอ้ฮักแพงกันเด้อสบายดีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะ
สุดซอยสุดซอย
ขอให้อัน FC ทุกคน อายุมั่นขวัญยืนเด้อฮักแพงกันเนาะเจ้าเจ้าเจ้าโดยโดยโดย
จวดมียังสิฝากถึงทั้งเชียงขวางบ่
อันไทยเชียงขวางกันเด้อเดี๋ยวอีกจักหน่อยจะมีทัวร์ไปหาเด้อไทยเชียงขวางกันนะ เดี๋ยวที่มีทัวร์ไปหา เดี๋ยวเปิดด่านก่อน
ครับ ขึ้นหอนแห้งขึ้นหอนแห้งมาดิ
คือฮอดแห้งไรสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับ F ครับ FC 3 ล้านคน ผู้ติดตาม3 ล้านคน
ไปไหนแล้ว เอา
เมียน้อยของใคร
ของเธอ
ตัวเรา
ส่วน ตัวดี
เอาไปมาเลย โยกเย็นหน่อย นั่น
จะ
จ้าจ้าเร็ว
ก็เมาน้ำโคเหมือนกัน
มาน้องโคกันอ่ะ เอา ชน
ซอยซอย
ของเธอเอา
ส่วน
หมดแก้วบ่หมดจักเทื่อจิบเทื่อละคำอยู่โอ้ยหมดแก้วก่อนยา
ไม่เราเพิ่มแก้วแล้วแม่
เพิ่มแก้วยิงทะเลเทอยู่เรื่อยๆเขาจะช่งไหม
เบิร์ด
เออหมดก่อน
เบิ ร์ด
แก้วอื่นไปบ่ได้ได้ขันบ่หมดนี่แก้วอื่นไปบ่ได้ได้
ไม่หมดไม่หมด
อีก
พี่พึ่งยังว่าเบิร์ดอยู่
เออ
ผู้ด่าผู้เบิร์ดแก้ว
เอาทออยากกินแล้วข้อแห้งแล้วนี่นะ
เอาละแม่เอาละแม่
แก้วว่าหมดน่ะมันก็ส่งต่อบ่ได้นะ
เออ
ยกยก
เอายกยกชนแก้วชนแก้ว
ชนอย่างเขาถ่ายอยู่เขาหมดแล้ว โอ๊ยโอ๊ยปาก
ฮะ
ที่มาซื้อประแจเลย ที่ยังครับเนี่ยสาวขายเขา
นี่ข้าวจี้จ้า
สาวขายข้าวจี้ป่ะ
สาวขายข้าวจี้ แตกบ่
แตกดิ เขาเป็นยังดอก
ไปโดนยังไง
อ๋อผมไม่เอา
มีข้าวหอมปีนโต๊ะเหรอหนูทำยังไงเมื่อกี้อะ ฮะ
ความรักเขาสูงเมื่อตอนลมหนา
ไม่เจ็บหรอกไหนโดนไหนข้าวหอมโดนไหน
ว เมากันแล้ว
หมดไป
กลับมา ฮัลโหลยาย
พอมันสิบหมด
ลุกหน่อยลุกหน่อยเจ้าขาว เร็ว
บ่ยังไม่ได้ทียังไม่ได้ที ยังไม่ได้ทีขอกัน ฟันบ่ออก
สบายดี
เป็นยังไงที่มาเดินทางมาบึงกาฬเป็นยังไงครับ
ก็ ดีครับดีดีดี
จิบไปเรื่อยๆครับ อ้าวนี่แหละนี่แหละ
ไม่เจ็บหรอกทำเอง
ไปแล้ว ไหนอ้าปากดูสิไหนอ้าปากดูดิอ่ะ โอ้ยไม่เห็นเป็นไรเลย ไหน
เมื่อกี้โดนไหน
ไม่เป็นไรเลยไม่เป็นไรเลย
ไหนโดนไหนเมื่อกี้โดนไหนโดนข้าวหอมโดนตรงไหนหายแล้ว
เป็นไงครับเนี่ย
โอเคอยู่ค่ะนับ1 ถึง 100ได้ค่ะ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เอาหมดแก้วหมดแก้ว
เออหมดยัง
แก้วหมดแก้ว
รู้เลยทำไมหมดแก้ว
แก้วหมดแก้ว เอาหมดแก้วเร็วเร็ว
เอาเร็วเร็วเร็ว
เมื่อขันเมิดก็ต้องหมดน้ำกันบ้าง
หมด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 เอาหมดก่อนหมด
เดี๋ยวขันเมิดก็ต้องหมดน้ำกันแล้วแม่
เอา
เอามา
อันนี้
มาหมดแก้วหมดแก้ว
เฮ้ย
เอามา
แม่
หวานมันเปล่าเอ๊ะ
แล้ว
หมดแก้ว บอกคือเก่าแล้วเนอะ
มามามา
หมดแก้ว
สู้ตายว่ะ ก็เหมียวเราใส่ไหม มา หมดแก้วหมดแก้วหมดแก้ว หมดแก้ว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 กินกิน
ใช้ดอก
ใครมาพาหนูอาบน้ำ
แม่ซิม
ไม่ต้อง
ตาที่มึงลูก
แม่หารองเท้าก่อนรองเท้าแม่อยู่ไหน
มีแต่โค้งนะตา
เดี๋ยวแม่หารองเท้าก่อนมีแต่สปาย
สบาย นักแสดง
อีเล่ บ่เห็นเราเลย บ่มีเรา ยังไม่ทำท่าแหละยังไม่ทำท่าเลย
ไม่ใช่สไตล์
ก็สไตล์อะไรเป็นอะไรเป็นอะไร ลูกก็ยากแม่ก็อยากกินเหล้า สไตล์ยังเราวันนี้
สบายดี เมาคือเก่าพี่น้องเอ้ย เมาคือเก่าอะไรสิ่งขวางนะ โดย
สวัสดีพี่นะครับ แต่ทงกี่เที่ยว หันหน้ามาสวัสดีพี่เลยเนี่ย สวัสดีพี่นะครับ
ครับ
สุดท้ายนอกจากช่วงหัวครับครับ
น้องอะไรกันยังไม่ได้ เมาอยู่ผู้เดียว เจอกันมื้ออื่นจ้ามื้อสอบเบิ่งบรรยากาศริมโขงแต่เช้าจ้า
ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะ บ๊ายบาย
ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
นายพี่แดงเนี่ยสาวนัด
พ่อนจ้าอยู่ไกลเตาไฟใช่ไหม
สี่กับบ่ถือ
สวัสดีพี่นะครับ
เตาไฟอยู่ไหนวะ
ไม่ต้องกินเที่ยววันนี้พี่ได้แดงเดี๋ยวซื้อชาวบ้านที่ร้านครับ ไปแล้วครับ
ครับ
โอ้ยแล้วเราอีหลีด้วยแล้วเราไปด้วยไป สวัสดี FC เลยครับที่เรียกของครับ
โอ้มันเป็นถั่วแล้วนี่
ไปแล้วครับผม
เอาสบายดีเจ้า เอาสบายดี
ครับ
ครับ
ไปแล้วครับผมลุง
ครับ
ครับไปแล้วครับผมบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะครับ